แผงประตู DMAX นะครับ คู่นี้ขาย 5,000 บาทรวมส่ง EMS ให้นะครับ เป็นแผงประตูตรงรุ่นนะครับ ผ้าตรงรุ่นของ DMAX 0506 นะครับ ตัวพลาสติกเป็นสีเทานะครับ แล้วก็ตัวผ้าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นลายแมงลักนะครับ นี้ยังไม่ได้ลงแว็กยังไม่ทำความสะอาดนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ เอาไปใส่แทนของเดิมได้ นะครับสำหรับรถที่เจาะทำแผงประตูมาหรือแผงประตูไม่สวยนะครับ มี ตำหนิบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งานรอยด่างๆนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่า ถ้าลงแว็กทำความสะอาดดีจะหายหรือเปล่านะครับ คู่นี้นะครับ 5,000 บาทรวมส่ง EMS ครับ ขอบคุณครับ